สาม อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนหรือสิทธิ์สารวัตรเสือ
อาทิตย์นี้ชกกับใครครับ
อ่าเจเจอพิมลศรีครับ
เจเจอภิมลศรีคู่รองคู่เอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับคู่สาม
พิกัดเท่าไหร่ครับ
อ่าไฟล์นี้ชกร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดนี้น้ำหนักนี้มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับปกติครับ
การฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายนี้ประมาณกี่วันครับ
อ๋อไฟล์นี้ซ้อมเป็นเดือนครับผม
อ่าซ้อมเป็นเดือน ไฟต์ล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
อ่าชกช่องเจ็ดครับชนะอำนาจเดชสินนายกโมด
อ่าวันนั้นชกเท่าวันนั้นชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบหกกับร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบหกกับร้อยสิบเจ็ด
ต่อน้องเขาหนึ่งปอนด์
อ่าส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงผมร้อยหกห้า
ชกมวยมาทั้งหมดรวมๆกี่ไฟต์ครับ
ห้าร้อยกว่าครับ
ประมาณร้อยกว่านะ
ห้าห้าร้อยห้า
ห้าร้อยกว่าใช่ไหมโอ้โห เยอะมากอ่ะฝากถึงแฟนคลับและ เอฟ ซี ที่ติดตามเชียร์อาทิตย์นี้หน่อยครับ
ครับก็ฝาก เอฟ ซี วันชัยน้อยครับ เอฟ ซี สิทธิ์สารวัตรเสือ แล้วก็ เอฟ ซี ทางบ้าน ที่จะไปเชียร์หรือว่าเชียร์หน้าจอทีวีก็ ไฟล์นี้ทำให้เต็มที่ครับจะทำให้เต็มที่ก็ จะเอาชัยชนะ ให้ได้ครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับน้องครับ สวัสดีครับ